เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้เมนูโปรดของนายทองย้อยก็คือ แกงขี้เหล็กหมูย่างครับ พอดีพี่สาวไปเก็บใบขี้เหล็กมานะครับ ก็เลยต้องจัดเมนูนี้ตามคำขอนะฮะ เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีทำด้วยกันนะครับ เมนูนี้ไม่ยากแต่อร่อยมากจริงๆครับผม ไปทำด้วยกันดีกว่า
ได้ขายวันอาทิตย์อะ ลมมันพัดอะรถ
ลมพัดก็พายุมันจะเข้า เข้ามาภาคเหนือ แล้วภาคกลางตอนบนก็ภาคเราเนี่ยภาคกลางตอนบนน่ะ
ทีนี้เงินทองไม่ค่อยจะมี หาได้แต่ก็ออกนู่นมั่งออกนี่มั่งออก ใบขนาดนี้นะกำลังดีเนี่ย
อืม
วันนั้นเขาไปเอาหนังควายมานั่นน่ะ ซื้อหนังควายมาให้แกง ผมก็ต้มแล้วต้มอีกต้มจนอ่อน แกงได้ก็แกง
ต้มถ้าจะให้ยุ่ยไวๆก็เอามะกออ่อนน่ะ มาปั่นปั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็กั้นใจใส่ไปในหม้อน่ะเดี๋ยวก็อ่อนยุ่ย
ต้มขี้เหล็กนะฮะ เมนูโปรดอีกแล้วดูสิ
ต้มสองน้ำเนี่ย
เนาะสองน้ำก็พอแล้วครับแม่
สามน้ำอย่างพี่เนี่ยไม่ขมเลย
อ่า เดี๋ยวมันจะจืดไป
ไม่จืด
วันนี้เราจะใส่หมูย่างนะครับ นี่นะครับผม เราก็จะหมูเนี่ยครับมาทำการทุบซะหน่อย ทุบด้วยสากกระเบือนี่แหละครับ <laughs> แล้วก็หยอดซีอิ๊วขาวนิดนึงนะครับ เพิ่มรสชาติและกลิ่นหอมๆนะครับ คลุกเคล้าไป เดี๋ยวเราไปย่างกันเลยครับ อืมกลิ่นหอมจริง ต้มหน่อไม้อ่อนๆแล้วจิ้มน้ำพริกโอ้ยน่ากินมาก เอาละครับวันนี้นะครับเมนูโปรดของที่บ้านอีกเมนูหนึ่งนะครับก็คือ แกงขี้เหล็กขี้เหล็กเนี่ยครับพี่เยานะฮะไปไปเอามานะครับไปเด็ดมาแล้วก็มารูดใบกับคุณนายทองย้อยเขาแล้วก็ไปต้มสองน้ำครับแค่นั้นก็พอเพราะไม่ค่อยขมเท่าไหร่นะใช่ไหม
ก็ขมนิดหน่อย
อ่าผมว่ามันต้องชิมละสองน้ำกำลังดี
ขมนิดหน่อย
<laughs> แกงขี้เหล็กก็ไม่ขมเลยก็ไม่อร่อยนะ <laughs> เหมือนต้มมะระทีนี้หมูย่างที่เราเตรียมไว้ก็เสร็จแล้วนะครับทีนี้พริกแกงง่ายๆเลยบ้านผมเนี่ยเวลาทำแล้วนะครับจะทำพริกแกงไว้ใส่กระปุกไว้เป็นกิโลนะฮะวิธีการทำเครื่องแกงก็แค่เพิ่มอย่างเดียวก็คือกระชายแล้วก็ปลาร้า อ่า นี่เลยกระชายนะครับวันนี้ทำเยอะครับโขลกกระชายเลยครับผม ใส่กระชายเพิ่มประมาณหนึ่งทัพพีนะครับหรือว่าสามช้อนโต๊ะสี่ช้อนโต๊ะใส่ไปเลย หอมๆดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็เผื่อไม่อยากด้วยนะ โอ้เสียงสนั่น กะทิที่ใช้นะครับแกงกะทิแบบนี้นะฮะใครจะสะดวกใช้กะทิกล่องก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีกะทิสดนะคั้นเองนะยิ่งอร่อย และแกงขี้เหล็กก็ใช้เนื้อสัตว์ได้หลายประเภทนะบางคนก็ใช้อะไรฮะหนังควายเหรอ
อืม
<laughs> ใส่หนังควายก็ได้หนังหมูก็ได้ ไม่ผิด อ่ากระชายละเอียดแล้วก็ลงเลยครับพริกแกงของเรานะจ๊ะ อืม ไม่เอาเผ็ดมากเนาะ
อร่อย
อืม
แกงมันเยอะ
อ๋ออีกหน่อยแค่นี้
มากเลยนะ
<laughs> อ่า
อร่อย
ใครมีเวลาว่างนะครับก็โขลกพริกแกงไปกินเองบ้างนะครับ มีคลิปให้แล้วนะ อ่าและแค่นี้ก็เรียบร้อยที่สำคัญคือใส่น้ำปลาร้านิดนึง อ่าเดี๋ยวผมไปเอาทัพพีก่อน
ทำหน้าเข้ากันดีก่อน
ครับ
อันนี้ใจแล้วกำก็ได้นะต้องค่อยๆคนเอา
<laughs> ใช่ ค่อยๆยีใช่ไหมฮะ
อืมค่อยๆอ่ะ
เติมความนัวด้วยน้ำปลาร้า ถ้าหากใครไม่กินปลาร้านะครับจะใส่เป็นปลาเค็มก็ได้นะครับ ใส่ก็ได้แกงขี้เหล็กเอยน้ำยากะทิเอยเนี่ยสามารถใส่ปลาร้าได้นะถ้าชอบนะครับ ปกติใส่ปะ
ใส่ที่
เนาะน้ำยากะทิเนี่ย
น้ำยาไม่ว่ากะทิน้ำยาป่าใช้ปลาร้างั้นน่ะ
เนาะ
ถึงจะอร่อย
มันจะนัว
ไม่ใช้ปลาร้ามันอร่อยแล้ว
<laughs> บางคนเขาบอกเขาไม่กินปลาร้าทำไงอะ
สมัยนี้เขาทำเขาใส่กันหรือเปล่า
คนกรุงเทพบางทีก็ไม่ใส่นะ
อืมทีเขาก็ไม่ใส่วะ
แต่ไม่รู้ว่าบ้านเราจะกินอยู่
บ้านนอกเราต้องยังกินนี่
<laughs> เอาละครับพริกแกงของเราก็เสร็จแล้วทีนี้เราไปแกงกันเลยดีกว่าเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยทำการผัดพริกแกงได้เลยครับเริ่มต้นที่น้ำมันรำข้าวนิดหน่อยนะจ๊ะแล้วก็ตามด้วยพริกแกงของเรานะครับลงไป ผัดพริกแกงของเราให้สุกด้วยนะครับให้สุกหอมเลย ระหว่างการผัดก็เติมกะทิได้เลยครับ วันนี้กะทิที่ใช้เป็นกะทิกล่องนะใครสะดวกใช้กะทิสดก็ใช้ได้นะเนาะ
ผัดผัดให้หอมก่อนค่อยใส่กะทิ
อ่า แล้วสิ่งสำคัญคืออะไรครับแม่ น้ำล้างครก <laughs> ต้องใช้ให้คุ้ม ส่วนกะทิเนี่ยเดี๋ยวก็มีน้ำล้างกล่องกะทิอ่ะ <laughs> ผัดพริกแกงใจเย็นๆนะครับ ผัดให้สุกฟูเลย
ผัดให้หอมนุ่มเลย
ระหว่างนี้ก็เติมกะทิได้เรื่อยๆนะครับ วันนี้แกงกระทะใบใหญ่เนาะฮะก็เลยใช้เตาแก๊สนะครับ ปกติแม่จะชอบมากกับเตาถ่านนะครับอาหารไทยต้องใจเย็น ผัดพริกแกงเริ่มหอมแล้วแม่เติมกะทิอีกหน่อยเนาะ การผัดพริกแกงให้สุกหอมก่อนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับแกงกะทินะจ๊ะ เอาละครับพริกแกงของเราสุกฟูหอมแล้วครับนี่ ทำกับข้าวไปมีคุณนายทองย้อยมากำกับคอยชี้แนะ แล้วก็เติมหมูย่างของเราได้เลยครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของน้ำล้างครกแล้วนะครับลงไป ทำเยอะครับเผื่อหลายบ้านวันนี้ มาถึงขั้นตอนนี้ก็เติมกะทิที่เหลือได้เลยนะครับ ลงไป หืมกลิ่นหอมมาก ในพริกแกงเราใส่ปลาร้าลงไปนิดนึงแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องชิมความเค็มซะหน่อยนะจ๊ะ อืมมีความเค็มแล้วครับเพราะฉะนั้นเราจะเติมน้ำปลานิดเดียวพอ เอาละครับเมื่อน้ำแกงของเราเดือดอีกครั้งนะครับผมทีนี้ก็ปรุงรสง่ายๆเลยครับ นิดนึงเนาะแม่เนาะครับผงปรุงรสนะครับกระชับรสชาติสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำปลาวันนี้น้ำปลาจะไม่เยอะนะครับเพราะว่ามีความเค็มของปลาร้าอยู่แล้วนะครับ อ่าถ้าไปแกงขี้เหล็กแบบนี้แม่ใส่น้ำตาลปะ
ไม่ใช่
วันนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลเนาะ
ไม่ใช่แล้วน้ำตาล
อ่า ทีนี้ก็ซิมเบิง อืมเข้มข้นนัวอ่ะแม่ชิมครับ
อืมมันมาก
<laughs> แม่ผมเคี้ยวหมากอยู่ แต่ทีนี้ก็ตามได้เลยครับกับขี้เหล็กของเรานะจ๊ะต้มสองน้ำล้างสะอาดสะอาดนะครับล้างน้ำเย็นแล้วก็บีบให้แห้ง
น้ำมันแค่ไม่เติมน้ำอีก
อ่าครับ วันนี้เราใช้ขี้เหล็กเยอะนะครับกะทิเนี่ยเราก็เลยใช้เยอะหน่อยนะจ๊ะแต่พริกแกงเข้มข้นมากครับ
ใส่น้ำเปล่ามันก็ได้
อ่าแต่มันมันเกินเนาะ
เดี๋ยวมันเกิน
ตามด้วยน้ำสะอาดครับ น้ำดื่มนะฮะ โอ้ยกลิ่นหอมมากเลย แกงขี้เหล็กบ้านเราชอบน้ำขลุกขลิกเนาะไม่ชอบน้ำเจิงเนาะ
น้ำคลุกคลิก น้ำเจิงไปมันก็ไม่ดี
ทำแกงขี้เหล็กก็คล้ายๆกับทำแกงคั่วแหละครับนี่แหละใช้วิธีการผัดๆปะเหมือนไม่ใช่แกงนะแม่เหมือนผัด <laughs> แต่อร่อย เอาละครับเมื่อเรายีใบขี้เหล็กจนแตกกระจายแบบนี้เห็นไหมฮะโอ้ได้เยอะมากและกลิ่นหอมมากจริงๆนะครับ นี่ครับแกงขี้เหล็กหมูย่าง <laughs> หมูหลงในดงขี้เหล็กซิมเบิงจักหน่อย ว้าว perfect พอดีเป๊ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไปจัดจานกันดีกว่าเสร็จแล้วครับ กับแกงขี้เหล็กหมูย่างของเรานะครับเมนูโปรดของทุกคนเลย กลิ่นหอมมาก เมนูโปรดประโยชน์เยอะ <laughs> หมูหลงในดงขี้เหล็ก หมูน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับแกงขี้เหล็กหมูย่างนะครับไปกินข้าวด้วยกันดีกว่าครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกับเมนูแสนอร่อยของคุณนายทองย้อยนะครับแกงขี้เหล็กหมูย่าง หมูหลงในดงขี้เหล็กแล้วก็มีน้ำพริกนะฮะน้ำพริกปลาหมอ อันนี้คือต้มของพี่เยา
อืม
นะครับต้มเห็ดเห็ดจากฟาร์มเรานี่แหละครับ ไข่เจียวหมูสับและนี่คือต้มเนื้อ อ่าวันนี้วันเสาร์เป็นไงไม่ต้องไปโรงเรียน อ่ากินข้าวด้วยกันนะครับ <laughs> งั้นเรียกหน่อยสิ
มากินข้าวด้วยกันเถอะ
<laughs>
แกงขี้เหล็กอร่อยอร่อยนะ
อ่า อันนี้ผมชอบฝีมือแม่มากเลยครับน้ำพริกปลาหมอย่างอร่อยกินกับผักต้มผักสดได้หมดเลย สำหรับคนที่ชอบกินปลาหมอนะเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะครับว่าน้ำพริกปลาหมอย่างอ่ะไม่ยากหรอก อร่อยเชียว
ทำง่ายไม่ยาก
อืม เหมือนเดิมฮะกินข้าวกับกะละมังแบบนี้อร่อย อืมสโลไม่ยั้ง อืมรสชาติดี ส่วนนี้ก็เป็น กระเจี๊ยบเขียวนะครับเก็บมานะฮะ อืม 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 น้ำพริกน่าอร่อย แกงวันนี้เป็นไงบ้างครับผ่านไหม
อืม
<laughs>
ใช่ได้
เพราะว่าพี่ยาวไปเด็ดใบขี้เหล็กมาเนาะ
อืม
หอบมันเริ่มเลย รู้สึกว่าจะเป็นยอดขาวเนาะจะไม่ไม่ขมเท่า
ใบ ใบมันอ่อนนะ
อืม
ได้ดีต้องให้ใบแก่กันสักหน่อย
อืม ต้มสองน้ำนะครับเกือบไม่ขมนะ มีนิดเดียวเองขม <laughs> ต้มออกไปเยอะไปหน่อย <laughs> ส่วนนี้ก็คือหน่อไม้ต้มครับเป็นหน่อไม้จากโรงสี บ้านเรามีโรงสีชุมชนอยู่โรงหนึ่งนะครับเป็นของพี่ชาย อืมอร่อยชอบเลย สำหรับแกงขี้เหล็กเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากใส่เนื้อย่างนะครับ หรือว่าเป็น หนังควายอะไปต้มอะก็ได้นะ อร่อย เห็นเพื่อนๆทางภาคอีสานนะเขากินแบบเขาไม่ใส่กะทิด้วยนะ ซึ่งอร่อย แซ่บ <laughs> อืมนี่อาลอง จะให้ลอง หยิบ ฟันดีเปล่าเราอะฟันผุอยู่นะ กากหมูครับ อื้อหือ <laughs> กรอบสนั่น แต่คุณแม่ทานไม่ได้ <laughs> กากหมูนะครับ ก็คือกากหมูที่เราทำเจียวน้ำมันมาไว้ใช้งานนะ ไว้ทำกับข้าว บ้านผมยังชอบกินน้ำมันหมูกันอยู่นะครับ อ่ะนี่ลองหน่อย ไข่เจียวหมูสับนุ่มๆ ส่วนนี้เราไปต้มเนาะ ต้มยำเห็ดนะ รู้สึกว่าจะใส่หมูสามชั้นหน่อยหนึ่ง ของพี่เยา พี่เยาเก็บเห็ดทุกวันนะ <laughs> ไม่ใช่ยายฉิมเก็บเห็ดนะ <laughs> ก็ดีฮะ เก็บเห็ดแล้วก็วิ่งขายตอนเช้านะครับ หารายได้ อืม ช่วงนี้อากาศมันแปลกๆนะแม่เนาะ กลางคืนมีความหนาวๆเย็นๆ แต่ตอนเช้านี่ร้อนมากเลย
ก็ทำคนไม่ค่อยสบาย
มันจะทำให้คนคนเราไม่ค่อยสบายจริงๆนะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ ไม่รู้เป็นไงช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ข้าวนะ กินกินเยอะ
เปิดน้ำใส่ตุ่มไว้เวลาดื่มมาเย็นดีนะ อืม หืมกากหมู จิ้มกับน้ำพริกอร่อยมาก เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเจียวนะครับ เจียวให้น้ำมันใสๆอ่ะ แล้วก็เหลือกากหมูไว้กินแบบนี้ อร่อยเชียวละ แล้วตอนนี้ยังหาปลาไม่ได้เลยครับ ปลาที่จะมาทำปลาเห็ดนะ <laughs> ช่วงนี้ปลาเล็กปลาน้อยหายากจังครับแม่
ๆโน่นเดือนเดือนสิบเดือนที่เบ็ดเดือนที่สองปลาถึงจะเยอะ
อ๋อ
หัวน้ำลดก็เรียกหัวน้ำลด
ครับ
ปลาเยอะ
ช่วงนั้นปลาเล็กปลาน้อยก็จะเยอะเนาะ
ปลาสร้อยปลาอะไรเยอะ
แต่เขาก็มาทำปลาร้าบ้างเนาะปลาเกลือบ้าง
เนี่ย
แล้วมาทำปลาเห็ดด้วย
ปลาร้า
อร่อยจริงๆนะ โอ้อร่อยปะ อร่อยปะ วันนี้มีการบ้านเปล่าครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีหรือทำไปแล้ว
ตอนเช้าทำไปละ
อ๋อ ยอดเยี่ยมมาก มีการบ้านก็ต้องทำการบ้านนะครับ ไม่ใช่ดูแต่การ์ตูนนะครับ <laughs> อื้อหือ มันมีความหอมของพริกแกงความนัวของปลาร้าเล็กๆนะครับความเค็มไม่เยอะหรอกนะฮะเพราะแกงกะทิแบบเนี้ยวันนี้ที่แม่ผมทำนะครับแม่ผมชอบแบบแม่ไม่ตัดน้ำตาลนะครับสำหรับใครที่จะตัดน้ำตาลปี๊บบ้างก็ไม่ผิดนะจัดเลย เพราะคนบางที่กินไม่เหมือนกันไงแม่
อืม
โอ้โห แต่ผมว่าผมใส่หมูน้อยไปอ่ะ หมูหลงอ่ะ หมูหลงในดงขี้เหล็ก อืม ช่วงนี้บ้านเราอากาศเปลี่ยนแปลงร้อนมากจริงๆครับ
ต้ม
อ๋อ
ตักต้มกิน
ครับ เขามีแผนสองแต่เขาต้มมาม่า คุณนายทองย้อยอิ่มแล้วแต่ผมต้องเบิ้ล แต่เกรงว่ามันจะนานไปนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับเมนูแกงขี้เหล็กแบบนี้ครับจะใส่เนื้อสัตว์เป็นอะไรก็ได้ที่คุณชอบนะจริงอร่อยถ้าเป็นขี้เหล็กยอดขาวๆนะครับจะไม่ขมมากต้มน้ำเดียวก็พอเนาะ
ใจดีต้มน้ำเดียวนะ
เนาะ
นี่สองน้ำไม่ขมเลย
<laughs> พลาดเลยเพราะเราชอบขมๆหน่อยๆเนาะ
ไป
อย่าลืมนะครับถ้ามีขี้เหล็กอยู่ในบ้านนะครับจัดเมนูนี้บ้างนะครับผม งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่เมนูหน้ากับนายแทนนะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ๋ออิ่มแล้วจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะเดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่
<laughs> โอเคครับ
กินหมดยังเนี่ยเลือกเนื้อกินกันหมดหมดยัง
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
เดี๋ยวผมเอาแกงไปให้พี่เยานะ
อืมอืมมาแล้ว